เออ ไอเด็กนี่เป็นอะไร นี่หานานเกิน ปิดแม่งเลย
ถึงตาคุณแบนแล้ว
นี่แบนเลยดิปะ เออโกวิล่าหลุดปล่อยแม่งหลุดแบบโกวิล่าไม่สนใจหรอก เออ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว
อ่ะ ชีลิเลียนา กูเล่นอะไรเนี่ย นาตายูนาตายู
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
เล่นนาตายูก็ได้ อ๋อโอเค อืม
เหลืออีก10 วินาที
ว้าว ฉันโอ้ยหนาวเกิน ช่วงนี้อากาศหนาวปะ โอ้ สวัสดีครับ ผมหา อะไรก่อนดีวะ โอเค
ยินดีต้อนรับสู่ RoV สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไป ขบวนรถแห่ สวัสดีครับ วิ ทำไมแสงปรับลงขอเพิ่ม แสงจอมันปรับแสงจอมันปรับ เฮ้ยมาดินะไอ้หนู ลิเลียน่าว่ะ กลัวที่ไหนล่ะ โยกอ่ะ เจอโยกอ่ะแต่กิลเดอร์จะตายว่ะเพื่อน ดักหน้าเอนโซอ่ะ <laughs> ดักหน้าเอนโซว่ะ เอากิน เอา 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 เอาถึงก็หนีทีเดียวเชียวอะไรครับเนี่ย กิลเดอร์ตั้งสวยมากเมื่อกี้ อุ้ย แม่งโยกว่ะแม่งโยกให้กูด้วย
First blood.
พ่อมาอ้าวไอ้นี่วืดไอ้นี่วืดไอ้นี่วืด
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไอ้นี่วืด เอาเหรอน้อง อ้าว เฮ้ยมันล้วงร้านได้วะ อุ้ย
You have been defeated.
มันได้ไงวะ มันได้ไงอะ เฮ้ย
Enemy double kill. Shut down.
คือจังหวะเมื่อกี้คือมึงไปแล้ว
โกลาหลคือพลังที่แท้จริง
<coughs>
Dragon and Slayer have appeared.
คือจังหวะเมื่อกี้คือเรือม้ามันน่าจะตายแล้วปะ แม่งรอดเฉย มันรอดปะ มันรอดจากเงื่อนงำผมไปได้ไงวะ
พวกชั่วร้ายดูน่าคบกว่าพวกดี
อุ้ย เจ็บนิดนึงนะน้องนะ
โจมตี Abyssal Dragon
ไม่ผมว่านี่แปลกว่าดาร์กอะ กูว่าละ
Has been defeated. Dragon has been defeated.
เอาดิ แล้วกูฉีดไล่เลยไป ไปไกลๆ
An enemy has been defeated.
โซมต้องโดนผมจ้วงสักรอบอ่ะคุณผู้ชม
An ally has been defeated.
ฮันแน่เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเอลสูกู อุ้ย
ตีป้อมเลย เอาคนก่อน เอาคนก่อน ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เรือมาอะไรโอ้สวยดิ
An enemy has been defeated.
อ้าวอ้าวอ้าว คือโดนเฉยๆก็จะตุยแล้วอ่ะ นะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปล่อยกลางด้วย แล้วฉีดเลยแล้วฉีดเลยจังหวะนี้ฉีดเลย <laughs> ตามปุ๊บผมฉีดเลย เออ เออ เอา
You have defeated an enemy.
เอา
An ally has been defeated.
อุ้ย แล้วกูไม่ฟิกวันหลังเข้า
Defeated.
เสียเทียมึงเก็บหมดได้ปะเนี่ยโอ้แม่งยืนงงักไปกึ่ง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 กักกัก
ถอยก่อน
ตายแล้วสุ
Enemy double kill.
โจมตี ลิลีนา
แบบ กูเห็นยังเนี่ย
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
แบบกูเพิ่งจะรู้ตัว เพิ่งจะตื่นรู้
สว่างมิอาจชนะความมืด แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่ง
An ally has been
ขับรถ
ออกไป
defeated. Shut down.
ทิ
Nice assist.
วดักมึงเห็นไหมเนี่ย
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
มันไม่เอากูอ่ะ
You have been defeated.
โอ้ย ชิบหาย ไอชิบหายละมันเอาผมแล้วคุณผู้ชม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated.
เดี๋ยวมากูยังเออเลยเฮียเลยมาแม่งเออ
Ultimate!
โอ้ยฝึกตนไม่มีรถ
ความโกลาหลคือพลังที่แท้จริง
จะเดินเร็วน่าจะเร็วกว่าปะ เนี่ยรถเข้าด้วย มา ป้อมกลาง โอเคป้อมกลางสวยไม่แตก
พวกมันใช้ความศรัทธาเป็นข้ออ้างในการปลอบประโลมพวกอ่อนแอ
อยู่ไหนวะ
Your team has destroyed a tower.
กูชีพอัดด้วย
An enemy has been defeated.
โอ้โหมัวจัดเลย
Onslaught. An enemy has been defeated.
ระวัง Dark Slayer
มาดิมาตีดาดิมาตีดาดิมาตีดาดิ เฮ้ยเฮ้ยมาตีดาดิ
รวมตัว
An enemy has been defeated.
เหี้ยตีดาก็จบแล้วไอเวน เจะดักคุ้มกว่ามังกรอีกเพื่อน
Dragon has been defeated.
Your team has destroyed a tower.
จิ้งจอกเก้าหางวะ <laughs> มึงไม่ได้กินพี่หรอกน้อง ไอ้หนู
Bloodbath.
จะไปไหนงั้นเหรอ
อุ๊ยหาย
Ultimate. Shut down.
อุ๊ยหาย
An enemy has been defeated.
อุ๊ยหาย กิลเดอร์ไม่เอากูหมดเลย
ที่พุ่มไม้นั้น
ไอเวน
Your team has destroyed a tower.
มันเอาซับผมไปหมดเลยกิลเดอร์
พอหรือยังก่อนจะตัดสินใครน่ะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยกิลเดอร์ เพื่อนโดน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 แบทแมนโดน มาดินั่นจริงมาว่ะ ตีได้ดิ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
มึงตีได้ดิพวกเวนไม่ตีได้กันทีวะ อีมือใหม่ไปเลยพวกมึงเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Ultimate.
เฮ้ยถึงกับฟิก เล่นอย่างข้าง เฮ้ย ติดสโล
Dragon and Slayer
อ้าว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 
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อ้าวอ้าว
An enemy has been defeated.
อ้าวอ้าวอ้าวใครจะเข้าอ้าวกูจังหวะนี้กูถามว่าใครจะเข้าอ้าว
Tower.
ไม่มีใครตอบสักคนอ้าว อ้าว
Nice assist.
You have defeated an enemy.
โคตรแรงอ่ะนาเดีย อุ้ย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  โดนตันนี่คือจบเลยนะเฮ้ยล่างได้ล่างได้นี่ ไอ้พวกมึงไม่เอาดากันวะเอ้ยมึงไม่เอาล่างกันวะเฮ้ย
โจมตี Dark Slayer ถอย
Dark Slayer.
โอ้ my friend
ถอย เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จริงๆปะ
ช่วยดู
ปรับบุม
เอลสุ
เอาไอ้สูกูแหลมปะเนี่ย
ถอย
มึงซูมชิบหายไปบอลเลยมึงฆ่าไปไหนเว้ยฆ่าสามปะ มึงโดนบ้างไหมเนี่ย มึงเห็นเออสวยสวยเพื่อนเก็บได้ อยู่
An enemy has been defeated. Legendary! Shut down.
เอลสูมึงไม่มาแม่งก็ซูม มึงเป็นนักซูมหรือยังไง
Your team has destroyed a tower.
มันตีแล้วเนี่ย
Ultimate.
โอ้โห
Onslaught.
Nice assisting. Nice.
เอา
Double kill.
เอา เอา
Your team has destroyed a tower.
เอา เอาบอเอาบอ
An enemy has been defeated. Ace.
สวย
ตีบ้าดิอีเวน โอ้ เอลสูสกิดสองสามทีก็แตกนะป้อมนะเพื่อน
Victory!
เออ
สวย
ตีบ้าดิไอเวน
ถึงตาคุณแบนแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ตีลี่อีกแล้วเหรอ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว
มันเอาไฮโน่วะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
มันเอาไฮยีน่าวะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก